ชมครับก็เหมือนเคยเหมือนเดิมครับ รายการเปิดบันทึกตำนานจะต้องมาพบกับท่านผู้ชมทุกวันจันทร์เวลา สิบห้านาฬิกาทางททบห้าครับ วันนี้รายการเปิดบันทึกตำนานจะพาท่านไปกราบหลวงปู่เสนปัญญาทโลแห่งวัดป่าหนองแซง อำเภอหนองวัวซอจังหวัดอุดรธานีครับ ท่านเป็นพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอีกรูปหนึ่งครับ ซึ่งเป็นที่ศรัทธาของสาธุชนทั่วไป ส่วนชีวประวัติของท่านจะเป็นอย่างไรนั้นเรามาเปิดบันทึกตำนานชมกันครับ
ท่านผู้ชมครับวันนี้รายการเปิดบันทึกตำนาน จะนำท่านผู้ชมไปพบและสัมผัสกับวัดที่มีสภาพภูมิประเทศเป็นป่าที่ค่อนข้างจะอุดมไปด้วยต้นไม้นานาพันธุ์ เพราะว่ากำลังได้รับการสร้างสรรค์เพิ่มเติมจากอดีตที่วัดนี้แต่เก่าก่อนนั้นก็เป็นวัดที่อยู่ในป่าอยู่แล้วมีเนื้อที่อยู่ประมาณเก้าสิบห้าไร่ ในระยะหลังๆมาก็ได้ซื้อเนื้อที่เพิ่มเติมอีกแปดสิบกว่าไร่ ในสมัยนั้นราคาที่ดินยังไม่แพงนักที่ดินก็ราคาไร่ละประมาณ สามพัน กว่าบาทเท่านั้น เนื้อที่ของวัดก็ได้ขยายเพิ่มเติมขึ้นอีกวัดนี้ก็ต้องพัฒนาต่อไปอย่างไม่หยุดยั้งด้วยเป้าหมายที่สำคัญที่จะยังประโยชน์แก่บรรดาประชาชนชาวพุทธทั้งหลายที่มีศรัทธาเลื่อมใสในบวรพุทธศาสนาอย่างไม่เสื่อมคลายของพระอาจารย์เจ้าสำนักรูปปัจจุบันซึ่งต่อมาก็ได้ซื้อที่ดินเพิ่มเติมอีกเจ็ดสิบกว่าไร่แต่ทว่าตอนนี้ราคาที่ดินขยับตัวสูงขึ้นก็ต้องค่อยๆผ่อนชำระกันไปโดยจุดมุ่งหมายนั้น พระอาจารย์หลวงปู่เสนปัญญาธโรเจ้าอาวาสรูปปัจจุบันของวัดป่าหนองแซง หรือวัดราษฎรสงเคราะห์ ตำบลหนองบัวบานอำเภอหนองวัวซอจังหวัดอุดรธานีท่านมีดำริไว้แล้วว่าจะจัดสร้างวัดของท่านให้เป็นแหล่งพักพิงของคนชราเป็นที่พึ่งสุดท้ายของผู้เฒ่าผู้แก่ทั้งหลายที่ประสบปัญหาไม่มีลูกหลานดูแลเอาใจใส่ ในตอนนี้ท่านกำลังพัฒนาพื้นที่ดินโดยการปลูกป่าเพื่อให้มีต้นไม้ให้ความร่มรื่นไปทั่วบริเวณของวัด แล้วนอกจากนี้นั้นหลวงปู่เสนก็ยังเล็งเห็นความสำคัญของการศึกษาเล่าเรียนของบรรดาเยาวชนลูกหลานชาวบ้านทั้งหลาย ท่านก็ปรารถนาที่จะสร้างสถานที่ศึกษาเล่าเรียนเพื่อให้เป็นประโยชน์ทางด้านการศึกษาเล่าเรียนของกุลบุตรกุลธิดาทั้งหลาย ท่านเล่าให้ฟังว่าท่านนั้นชอบสร้างโรงเรียน
อืม
มูลเหตุที่ ท่าน จะมาซื้อที่ในเมื่อมีโครงการอะไรไหมครับที่จะ ทำกิจกรรมต่อไปครับหลังจากได้ซื้อที่แล้ว
อืม คือก็คิดว่าจะทำบ้านพระคุณจลานะ
ครับอย่างที่
คืออ่า คือหลวงปู่บัวท่านท่านจะมรณภาพปีสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดนะ ก็เดินก็เอารถเข็นท่านไปเลย ท่านชี้เลยบอกนะแถวนี้ซื้อไว้นะบอกรักษาไว้นะท่านว่าไม่ไม่ซื้อแล้วท่านว่ารักษาไว้นะ ต่อไปข้างหน้าจะได้อาศัยท่านพูดอย่างนั้น แต่
นอกจากบ้านพักคนชราแล้วทำอย่างอื่นไหมครับ
ก็ ก็ยังไม่มีโครงการนั้นคิดแต่โครงการตัวนี้ก็ยังไม่เสร็จนู่นนะ
ครับครับ
อืม
รูปแบบได้มีการออกแบบหรือยังหรือว่า
ยังยังไม่เพราะว่า
ยังนะ
เราต้องจ่ายค่าที่เขาหมดซะก่อน
อ๋อครับครับ
จ่ายค่าที่หมดแล้วก็เอาละทีเนี้ยเราจะตั้งต้นนะเนี่ย
ท่านผู้ชมครับหลวงปู่เสนนั้นท่านมีวัตรปฏิบัติที่ดีเด่นเป็นที่น่าศรัทธาเลื่อมใสของผู้พบเห็นโดยทั่วไป ท่านมีประวัติความเป็นมาอย่างไรตอนนี้พักชมโฆษณากันสักครู่ครับเดี๋ยวมาติดตามอัตชีวประวัติของท่านกันต่อครับ สนับสนุนรายการโดยบริษัท โฟร์ เอส Studio จำกัดวงดนตรีคอนเสิร์ตลูกทุ่ง โฟร์ เอส วงดนตรียุ้ยญาติเยอะโทรศัพท์ สี่หนึ่งแปด ศูนย์เก้าสี่สอง พระอาจารย์เสนปัญญาธโรหรือที่ชาวบ้านทั้งหลายเรียกท่านว่าหลวงพ่อเสนบ้างหลวงปู่เสนบ้างนั้นแท้จริงแล้วท่านเป็นคนที่เกิดที่บ้านหนองอ้อน้อยอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ ท่านมีนามเดิมว่าเสนนามสกุลจงประสมถือกำเนิดเกิดเมื่อวันพฤหัสบดีที่หกเดือนธันวาคมปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ตรงกับวันแรมสิบห้าค่ำเดือนสิบสองปีจอ โยมพ่อเป็นผู้ใหญ่บ้าน ชื่อโยมพ่อศรีและโยมแม่ชื่อพรจงประสม หลวงปู่ท่านมีพี่น้องท้องเดียวกันถึงเก้าคนด้วยกัน โดยหลวงปู่นั้นท่านเป็นลูกคนที่หกของครอบครัว ลูกเก้าคนนั้นเป็นผู้ชายแค่เพียงสามคนเท่านั้นนอกนั้นเป็นหญิงทั้งหมด
เป็นคนกาฬสินธุ์
ครับ
เกิดที่
อำเภอ
ที่กาฬสินธุ์เลย
เกิดจังหวัดไหนฮะ
เกิดจังหวัดกาฬสินธุ์เลย
แล้วอำเภอครับ
อำเภอก็อำเภออำเภอเมืองเลย
สมัยนั้น โยมบิดาไม่ทราบว่าชื่ออะไรครับ
โจมบิดานี้เป็นเป็นผู้ใหญ่บ้านนะ เป็นผู้ใหญ่บ้านเป็นผู้ผู้ใหญ่ศรีชื่อผู้ใหญ่ศรี
แล้วโยมมารดาครับ
แม่มารดาชื่อพร
ครับ
อ่า
หลวงปู่มีพี่น้องทั้งหมดกี่คนท่าน
มีทั้งหมดเก้าคนนะ
อืม
หลวงปู่เป็นคนที่ที่หกนะที่หกก็มีผู้ชายอยู่ด้วยกันสามคนนอกนั้นเป็นผู้หญิงหมดนะ
มูลเหตุที่หลวงปู่บวชนี่เพราะอะไรครับ
แม่บวชนี่นะ
ครับ
คือมันมันเห็นคนตายเห็นคนเก็บเห็นคนแก่นี่ แล้วก็เลยพิจารณาว่าเอ๊ะเรานี่ที่ไม่แก่ที่ไม่เจ็บไม่ตายมันจะมีไหมเนาะว่างั้นนะก็มาพิจารณาอยู่ตรงเนี้ย ไม่รู้พระธรรมก็พูดขึ้นมาว่ามีเอาอยู่ตรงไหนวะต้องไปบวชมา
อืมครับ
ก็บวชที่นี่ก็บอกว่าพระธรรมเลยบอกขึ้นมาว่าถ้าไปบวชแล้วกลับคืนทางเก่าเป็นหมานะเออว่าอย่างนี้นะ ก็ตั้งแต่นั้นมาเลยทีนี้
ที่
ก็ที่ได้มาบวชที่ได้มาบวชก็มาเจอมาอยู่ไม่ไม่ได้มาอยู่หนองแซงเนี่ยนะปีนั้นจำพรรษาอยู่ที่ตาเรียนนะ
ตอนนั้นที่บวชบวชอยู่วัดไหนครับปู่
ที่ ที่บวชอยู่ที่วัดโพธิสมพรเนี่ย
อ๋อ
อ่า
วัดโพธิสมพรที่อุดรนะครับ
อ่าอุดรเนี่ย อ่าที่อุดร
ตอนนั้นใครเป็นอุปัชฌาย์ให้ครับ
อ่าหลวงปู่ใหญ่ที่อยู่ทุกวันเนี่ยเจ้าคุณธรรมเนี่ยนะ
ครับ
เป็นเป็นอุปชาเท่าท่านยังอยู่อยู่เวลาเนี้ย
ท่านได้อุปสมบทที่วัดโพธิสมพรอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี โดยมีหลวงปู่ใหญ่หรือว่าท่านเจ้าคุณธรรมในขณะนั้นเป็นพระอุปัชฌาย์ ท่านเจ้าคุณจันโทเป็นพระกรรมวาจาจารย์ ตอนนี้ก็ได้ถึงแก่มรณภาพไปแล้ว และก็ท่านเจ้าคุณอุดรในขณะนั้นเป็นพระอนุสาวนาจารย์ เมื่อท่านบวชแล้วก็ได้ไปจำพรรษาอยู่ที่วัดป่าเขารังอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีอยู่ได้พรรษาเดียวเท่านั้น พอปีพศสองพันห้าร้อยเก้าเมื่อวันที่สิบพฤศจิกายนหลวงปู่เสนก็ได้ย้ายสำนักมาอยู่ที่นี่ที่วัดป่าหนองแซงแห่งนี้โดยตลอดเป็นต้นมา
หลังหลังจากบวชแล้วปู่ได้ไปธุดงค์ที่ไหนไหมครับ
ก็หลวงแล้วก็ทุกหลวงก็จำพรรษาอยู่ที่ตันเรียนเลยที่อำเภอกุดจับนะ
อ๋อ
ทีนี้ปรากฏว่าอยู่กับท่านเนี่ยมีครูอาจารย์อยู่สามองค์ด้วยกันนะ สามองค์อาตมานี่จะเป็นองค์ที่เจ็ดเนี่ย
ครับ
นะที่ที่มีพรรษาพรรษาหนึ่งองค์หนึ่งสิบแปดองค์หนึ่งสิบ สิบเจ็ดองค์หนึ่งสิบหกพรรษานะ
ครับ
ทีนี้เราก็บวชใหม่ท่านยกให้เป็นอาจารย์ท่านยกให้เป็นใหญ่นะ ท่านว่าต่อไปนี้ถ้าให้ท่านเสนนะเป็นใหญ่นะ ให้ท่านเสนปกครองหมู่เพื่อนท่านว่างั้นนะ ให้เราก็เอ๊ะมันจะมาปกครองได้แล้วเพิ่งบวชพรรษาเดียวจะไม่ให้เป็นใหญ่ได้ไง ทีนี้เกิดไม่พอใจคิดว่าจะสึกแล้ว
ครับ
ต้องสึกแน่อยู่ไม่ได้แน่แน่เลยถ้าจะเป็นอย่างนี้จะมายกให้เราเป็นอาจารย์เป็นครูเป็นอาจารย์สอนหมู่สอนเพื่อนได้ไงอย่างนั้นนะ แล้วก็เกิดโมโหไอ้อย่างนี้สอนเราไม่ได้แน่งั้นแล้วก็มานั่งพิจารณาในถ้ำคนเดียวว่าเออเรานี่ บวชครั้งนี้เราก็บวชหวังพ้นทุกข์จริงๆเนี่ยออกจากโลกจริงๆทำไมเป็นอย่างนี้หนอนี่ว่างั้น ก็เลยมาพิจารณาว่าเออเอา ครูอาจารย์ของเราจะมีไหมน้อง ถ้ามีแค่นี้เราต้องสึกแน่อยู่ไม่ได้แน่ว่างั้นนะ ท่านจะมายกให้เราเป็นใหญ่เป็นโตอย่างนี้ว่างั้นนะ สักพักหนึ่งประมาณนี้แล้วสักสองชั่วโมงเนี่ย ไม่รู้เสียงมาจากไหนนะก็ไม่ได้ยินเสียงเท่าทุกวันเนี่ยนะ ผู้ที่สอนทนทุกข์ก็อยู่หนองแซงเลยร้องขึ้นมาเลยนะ โอ้โหเกิดปิติขนหัวลุกขึ้นมาเลย ก็เลย ตื่นเช้ามาก็ได้ขันดอกไม้ไปไปคารวะท่าน ท่านว่าท่านจะสึกหรือเปล่าก็ผมจะไปอยู่หนองแซงเออสาธุท่านว่าก็ไปเลยงั้น ก็เลยลาท่านมา พอมาถึงหลวงปู่บัวนี่จะอยู่ไปอยู่อยู่วันตาดอยู่ มาถึงพอเข้ามา มาวันที่สิบพอดี ท่านก็มาจากวันตาดก็มาเจอท่านอยู่ต้นไม้ต้นนี้นะที่ตรงครัวเนี่ย ก็ลงไปกราบตีนท่าน ท่านบอกท่านถามครั้งแรกเบื่อหรือโลกท่านว่ายังก็ผม อย่างเอาให้ดีนะไม่ดีไล่หนีนะท่านว่าอย่างเงี้ยนะครับเลยนะไปภาวนาท่านว่าอย่างนี้เลยนะ ก็ตั้งแต่นั้นมาก็เริ่มภาวนาก็เริ่มเร่งความเพียรเลย รู้ว่าโอ้ศาสนามีจริงแต่ก่อนไม่เชื่อว่าศาสนามีนะ ไม่เชื่อว่าเขาว่าเชื่อในคำพูดของคนเฒ่าคนแก่ว่าโอ้ศาสนาหมดแล้วศาสนาอะไรไม่มีแล้วอย่างนั้นว่าอย่างนี้นะ
ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้พักชมโฆษณากันสักครู่ครับเดี๋ยวเราจะได้มาติดตามเรื่องราวของหลวงปู่เสนปัญญาธโรแห่งวัดป่าหนองแซงตำบลหนองบัวบานอำเภอหนองวัวซอจังหวัดอุดรธานีกันต่อครับ สนับสนุนรายการโดยบริษัท โฟร์ เอส Studio จำกัดวงดนตรีคอนเสิร์ตลูกทุ่ง โฟร์ เอส วงดนตรียุ้ยญาติเยอะโทรศัพท์ สี่หนึ่งแปด ศูนย์เก้าสี่สอง หลวงปู่เสนปัญญาธโรวัดป่าหนองแซงหรือว่าวัดราษฎรสงเคราะห์ท่านเป็นพระสงฆ์ที่มีวัตรปฏิบัติที่เพียบพร้อมตั้งแต่บวชแล้วท่านได้เอาใจใส่ในสัมมาปฏิบัติที่ครบถ้วน ท่านได้ค้นคว้าศึกษาหาความรู้ในทางธรรมะจากพระอาจารย์ของท่านซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีผู้คนให้ความศรัทธากันอย่างมากมายท่านได้ไปเสาะหากราบขอวิชาจากพระอาจารย์มาเพื่อนำมาใช้ประโยชน์โปรดญาติโยมทั้งหลายที่มีความทุกข์ร้อนมาขอพึ่งพิงทางจิตใจให้ได้รับแสงสว่างในทางธรรมะจากพระอาจารย์ต่างๆเช่นว่าหลวงปู่บัวบ้านตาดที่มีชื่อเสียงเก่งกล้าในทางธุดงควัตรเป็นเลิศหลวงปู่เสนได้กรุณาเล่าให้ฟังว่าท่านเคยเดินธุดงค์ไปแสวงหาวิชาจากหลวงปู่ล่าหลวงปู่บุญมีพระอาจารย์ฝั้นอาจารโรหลวงปู่เทศเทศลังสี
ช่วงที่ ท่านเดินธุดงค์ท่านได้พบกับพระคณาจารย์รูปใดบ้างครับ พอที่จะเล่าให้ท่านผู้ชมรายการได้รับทราบ
ก็ ก็เดี๋ยวนี้ท่านมรณภาพหลวงปู่
ครับ ครับ
หลวงปู่ล่าท่านก็ไปแล้ว นะเคยไปอยู่กับท่านหลวงปู่ล่า
ล่าไหนครับ
หลวงปู่ล่าภูเจ้าก้อนะ
อ๋อครับ
แล้วก็หลวงปู่บุญมีท่านก็เสียไปแล้ว หลวงปู่ฟั่นก็เสียไปแล้วนะ ก็หลวงปู่เทศมันก็เคยไปไปหมดแล้วแหละครูบาอาจารย์รุ่นใหญ่นะแต่ไปไปหลวงปู่บรรดาท่านไล่กลับมาเลย ท่านว่าท่านเสนต้องกลับหนองแซงไม่มีใครอยู่หนองแซงท่านว่าอย่างนี้นะ ก็ไปอยู่ไม่ได้คิดว่าจะอยู่บ้านตาดนะคือใจนี่ชอบบ้านตาดที่สุดเหมือนกันนะ คิดว่าจะไปอยู่ก็ทักศึกษาทักสองปีก็อยู่ไม่ได้ท่านก็ไล่กลับมา หลวงปู่บัวท่านเป็นคนกำเนิดร้อยเอ็ด
ครับ
นะ ท่านออกบวชนี้อายุท่านห้าสิบสองปีนี่ แต่ท่านเป็นตาพระขาวอยู่สองปีนะ แต่ท่านภาวนาตั้งแต่ท่านเป็นโยม ที่นี่ท่านเคยเล่าให้ฟังว่าหลวงปู่มั่นนี่เคยเคยถามหาท่านเหมือนกันนะ หลวงปู่บัวนี่สำเร็จโสดาแต่เป็นโยม แต่ที่นี่ท่านไถนานี่ไม่ไล่ควายนะหลวงปู่เราเนี่ย ไม่ไล่ คือท่านว่า ท่านไม่รู้ว่าท่านได้สำเร็จโสดานะถ้าว่าท่านจะไปจับแหอย่างนี้ จับสิ่งที่ไปฆ่าสัตว์นี่ท่านมีความละอาย ท่านไม่กล้าอะไรท่านว่างั้น แต่ทีนี้พระธรรมก็ไล่ออกบอกว่าสถานที่นี้ไม่ใช่สถานที่อยู่แล้ว ไม่สมควรที่จะอยู่แล้วไป ท่านว่าท่านก็บอกว่าเออเดี๋ยวไปว่างั้น ขอให้ลูกออกโรงเรียนซะก่อนว่าลูกคนเล็กของท่านนะ พอลูกคนเล็กออกโรงเรียน เดือนห้าเดือนหกจับแต่งงานนะ ท่านก็ออกเลย ก่อนท่านจะออกท่านก็ ไปสั่งควายก่อน ท่านว่าไอ้ทุยเอ้ย เดี๋ยวพ่อจะไปออกบวชนะอย่าไปดื้อนะเขาจะฆ่าจะนั่นนะพ่อไม่อยู่แล้วนะอย่าไปเข้ากินของกินอะไรเขาจะไปดื้อไป เข้ารั้วเข้าสวนเขาไม่ได้เขาจะตีเขาจะฆ่าท่านว่างั้น ท่านสั่งควายแล้วก็ ท่านก็ขึ้นไปไปลงไปนาอีกท่านว่า ท่านก็ไปสั่งเคียวเคียวตั้งแต่วันนี้จะไม่จับอีกแล้วท่านว่า จะไม่มาจับเคียวอีกแล้ว พอขึ้นไปบนบ้าน ท่านก็ไปกราบที่นอนแล้วก็ลงมา ท่านไปสั่งคันไดอีกว่า คันไดเอ้ยตั้งแต่วันนี้จะไม่มาเหยียบอีกแล้วท่านว่านี่เป็นครั้งสุดท้ายแล้วท่านว่า ท่านก็มาเลย มาก็มาภาวนาอยู่ ก็มาเรื่อยๆก็อยากจะพบหลวงปู่มั่น ทีนี้บังเอิญหลวงปู่มั่นเลยก็เลยถามท่านว่าใครรู้จัก คนชื่อหลวงหลวงตาบัวหลวงหลวงปู่บัวมั้งคนร้อยเอ็ดนะเขาภาวนาดีนะท่านว่างั้น พอ ท่านพระเณรได้ยินพระเณรก็ไปตามเลยท่านจะอยู่หนองผักตบอยู่กับหลวงปู่ศรีมหาวิโรเนี่ย คนละเอ็ดเนี่ยท่านเพราะว่าท่านไปไหนไปด้วยกันก็หลวงปู่ศรี พอ ท่านถามหาก็มีพระไปตามท่านก็เข้ามา พอเข้ามาปุ๊บหลวงปู่มั่นถามเลยนั่งอยู่ไงสามวันสามคืนนั่งได้มัน ทีนี้ท่านก็เลยบอกว่า เข้าถึงจิตเดิมกับผมมัน หลวงปู่มั่นว่านั่นผิดแล้วผิดทางแล้วท่านว่างั้นนะ เอาตั้งต้นใหม่ท่านว่านะนะ ท่านว่า ไปข้างหน้ายังกว้างกว่าข้างหลังนะท่านว่าหลวงปู่เราก็ตกใจนะ แต่คิดว่าท่านมาสำเร็จเพราะหลวงปู่บ้านตาด อยู่ตรงนี้นะ
ครับ
อาตมามาอยู่นี่ก็ศูนย์เก้ามาอยู่กับท่านนะ
ท่านสิ้นเพราะโรคชราหรือว่าเป็นยังไงครับครับ
ก็ เป็นโรคชราอายุแปดสิบแปด
อายุแปดสิบแปด
ท่านบอกว่าก่อนท่านจะไปท่านบอกว่าไม่มีคนรับธรรมแล้ว อยู่ก็ไม่มีความหมายแล้วท่านว่างั้น ไปดีกว่างั้น ป่วยครั้งนี้ไม่ได้คืนนะท่านแต่โดยมากท่านจะเล่าแต่เรื่องปู่มั่นมากกว่านะ พอท่านป่วยลงมาท่านก็บอกว่าสามเดือนท่านก็ไปนะท่านว่างั้นนะ นี่เป็นครั้งสุดท้ายคนไหน มารักษาคนบาปเนี่ยท่านว่าจุ่มกายแล้วโอ้ถ้าอย่างนั้นไม่ได้แล้วว่างั้นจะให้ผมทำยังไงเหมือนกันจะให้ผมบาปได้เลยทำไมผมรักษาไงท่านว่าก็ให้ให้เจ้ารักษาสองหนแล้วเด้ท่านนะ หายกันแล้วหมดเวรหมดกรรมกันแล้วท่านว่างั้นนะ ท่านก็อยู่มาได้สามเดือนท่านก็มรณภาพพอดี
ท่านผู้ชมครับ รายการเปิดบันทึกตำนานในวันนี้ ได้นำเสนอเรื่องราวของพระสงฆ์พระสุปฏิปันโนโดยแท้ ที่มีจิตแก่กล้าโดยเต็มเปี่ยม ยึดมั่นในพระพุทธศาสนา เป็นหนทางสว่าง ชี้นำให้กับประชาชนคนชาวพุทธทั้งหลาย ให้ได้พบกับทางแห่งการพ้นทุกข์ โดยมีหลวงปู่เสนรูปนี้เป็นผู้นำทาง และสร้างสรรค์สิ่งต่างๆ เพื่อจรรโลงไว้ซึ่งพระพุทธศาสนาของเราทั้งหลาย ดังที่ท่านทั้งหลายได้แลเห็นกันอยู่ที่วัดป่าหนองแซงแห่งนี้ โดยโครงการสำคัญที่จะเป็นประโยชน์สุขแก่มวลหมู่พุทธศาสนิกชนทั้งหลายในอนาคต ไม่ว่าจะเป็นโครงการสร้างบ้านพักคนชราของหลวงปู่เสน วัดป่าหนองแซง ซึ่งตอนนี้กำลังเริ่มปลูกป่าอยู่ เพื่อให้ดูร่มรื่นสงบร่มเย็นเป็นสถานที่พักผ่อน เหมาะสมกับการเผยแผ่พระธรรมคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นแหล่งปฏิบัติธรรมของผู้คนในรุ่นต่อๆไปในอนาคต ท่านผู้ชมครับสุดท้ายนี้ ใครขอเชิญชวนท่านทั้งหลายได้สดับรับคำพรอันประเสริฐ เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตัวท่านและครอบครัว จากหลวงปู่เสนปัญญาธโร แห่งวัดป่าหนองแซง หรือวัดราษฎรสงเคราะห์ ตำบลหนองบัวบาน อำเภอหนองวัวซอ จังหวัดอุดรธานีโดยทั่วกัน
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิสตุสเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนระโสยะถามณิโชติระโสยะถาสัพพิติโยวิวาชันตุสัพพโรโค วินัสสตุมาเตภวัตมันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสานิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏตันติอายุวันโนสุขังภารังอายุวัฏโกธนาวัฏโก สิริวัฒโกยสวัตโกภานวัตโกวนวัตโกสุขวัตโกโหตุสัพพทาทุขาโรคาพยาเวราโสกาสตุจุปัตถวาอเนกาอันตรายาปิวินาฉานตุจเตสสาสยสิทธิทานังราพรางโสถีพรากยังสุขังพรังสิริอายุชวันโนจะโภคังมุติจยาสวาสตวัสสาจะอายุจะชีวะสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังครังราขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสันทาโสธีภวันตุเต
ครับท่านผู้ชมครับนั่นคือพรอันประเสริฐ ที่หลวงปู่เสนปัญญาทโลแห่งวัดป่าหนองแซงอำเภอหนองวัวซอจังหวัดอุดรธานี มอบเพื่อความเป็นสิริมงคล ให้กับท่านผู้ชมรายการเปิดบันทึกตำนานที่อยู่ทางบ้านในขณะนี้ครับ ตำนานท่านยังมีอีกมากแต่เวลาเรามีจำกัดครับท่านผู้ชม วันจันทร์หน้าเราค่อยพบกันใหม่ เวลา สิบห้านาฬิกา